สปาเกตตี้ ขี้เมาทะเลค่ะ นี่ค่ะ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะคะ อร่อยหรือเปล่าไว้
ถ่ายเอาเองดิเออเนี่ย
ไม่สั่งกินเอง
เอาไข่ไข่เป็ด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน วันนี้พี่ปูพาทุกคนมากินข้าวที่ร้าน ชานชาลา ยี่สิบสอง นะคะ ที่องครักษ์ค่ะ ตอนนี้เราก็สั่งอาหารสั่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็รออาหารมาอยู่นะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็พาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนไปกันเลยจ้าไปกันเลยนะคะ ไปชมบรรยากาศรอบๆ มีรถไฟจิ๋วแหละ นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นซุ้มๆอย่างนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปดูจองไว้นะคะ เดินทางรถไฟเลย
พาไปเดินชมบรรยากาศนะคะ ทุกคนก่อนกินข้าวนะคะ
บรรยากาศด้านในก็จะดีมากๆเลยค่ะทุกคน
จะมีปลา มีอาหารให้เลี้ยงปลาด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็จะมีซุ้มให้นั่งเยอะแยะเลยค่ะทุกคน
บรรยากาศก็จะดีมากๆเลยค่ะ ระหว่างรอเราก็นั่งรถไฟเล่นได้ค่ะทุกคน
ค่ารถไฟก็ประมาณคนละหกสิบบาทค่ะ
ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ก็แนะนำเลยนะคะ ทุกคนชานชาลา ยี่สิบสองนะคะ
คลองยี่สิบสององครักษ์ค่ะทุกคน มาแล้วจ้าน้ำ มอคค่าปั่นกับชามะนาว มอคค่าปั่นแพงนะ
เท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า อันนี้ก็ประมาณ หกสิบห้าบาท
ไหนมะข้าปั่นมันนู้นได้ปั่นเนี่ย
เอามอคค่าธรรมดาเหรอบอกมันมอคค่าปั่นเมื่อกี้น่ะ
เออเนี่ย
เอออันนี้เจ็ดสิบบาทมอคค่าธรรมดามอคค่าปั่นเก้าสิบ สปาเกตตี้ ขี้เมาทะเลค่ะ นี่ค่ะ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะคะ อร่อยหรือเปล่า
เอ้าใส่เอาเองเออ ต้องกินเยอะไปเองจะไม่รู้ เออ กินไปแก้มกล่องเลยนะ
แม่ปรุงก่อน
หอยมากินมาแล้ว
ไม่เอาไม่สั่งกินเอง ไว้
นี่มันไข่เป็ดวะ
อันนี้ไข่เป็ด
เอาไข่ไข่เป็ดนี่ เอาไข่เป็ดมากินมันกิน
อืม ไข่เป็ดไข่ไก่
แต่นี่
ได้หมดอันนี้มันไข่เป็ด ไม่ไข่ดำเหมือนดำดำไม่ดำ
จะไปเฮ็ดงานเนาะจะไปเฮ็ดงานงานเนาะ
สร้างมันบ่ทาย
กินอิ่มแล้วก็นั่งพักผ่อนต่อเล็กน้อยนะคะ ทุกคนแล้วอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ นั่งพักผ่อนไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ทุกคนนั่งชมบรรยากาศชิลๆนะคะ
ดูนกดูปลาดูน้ำ
ผุดไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนดูน้ำพุไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> น้ำผุด <laughs> น้ำพุค่ะ บรรยากาศ
นอนเล่น
ได้ตามสบายเลยนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศจะดีมากๆเลยค่ะ นั่งชมนกชมไม้ชมปลาไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วนะคะ ทุกคน
น่านั่งมากเลยค่ะ ทุกคนเย็นสบายมากเลยจ้า เย็นสบายมากเลยซุ้มนี้ ลูกอันนี้ไม่มีลูกนะ ตอนนั้นลูกมันเป็นสีม่วงๆหมดแล้ว อันนี้ค่ะลูก Station
ขยับมาอีก มายืนมองรางรถไฟน่ะ เออนั่นแหละ เดี๋ยว เออ พี่ปูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า